สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้ว มาก่อนที่เราจะรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ มาเคลียร์อารมณ์ตัวเองก่อนเนาะ นะคะ ปล่อยเขาเรียกไงปล่อยจิตปล่อยใจนะคะ ไปกับตามเสียงเพลงที่สนุกสนานให้ได้นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่เรียกความโชคดีให้กับตัวเองได้ ก่อนเราจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ เราต้องเขาเรียกอะไรนะต้องเรียกองค์ก่อนนะ <laughs> เรียกองค์ก่อนนะคะ เรียกอารมณ์เรียกความสุขก่อน ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ยิ้มเข้าไว้เนาะ ชีวิตของเรานะคะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ได้ยาวนาน มันไม่ได้ยืดยาวไปจนที่แบบว่าเฮ้ยเราจะอยู่กันเป็น100 200ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ เรามีเวลาอยู่แค่ 30,000 กว่าชั่วโมงเอง เพราะฉะนั้นนะคะ จงสร้างความสุขนะคะ ให้กับตัวเองให้ได้ เรื่องเล็กน้อยรอบตัวเรานะคะ เราก็สามารถสร้างให้เกิดความสุขได้ แค่คุณเข้ามาดูทิปคุณก็สามารถยิ้มได้แล้ว นะ คุณเจอทิปคุณต้องยิ้ม คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดมากคิดเยอะอยู่หรือเปล่าบอกแล้วนะคะว่าเราชีวิตของเรานะคะมีอยู่แค่ 30,000 กว่าชั่วโมงเองนะถ้าคุณยังเอาเวลานะคะที่มีอยู่แค่นี้นะคะไปอยู่กับเรื่องของความทุกข์นะคุณจะหมดเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะไม่มีความสุขอะไรให้กับตัวเองเลยนะคะ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ค่ะว่าวันนี้คุณอยากจะเลือกอยู่ฝั่งไหนสวัสดีค่ะโค้ชแอน มาเจอพี่แล้วต้องโยกตามพี่ด้วยนะ <laughs> เพราะอะไรเอาก็เอาคลื่นความสุขมาให้อยู่ <laughs> ใช่ไหมเราต้องสร้างเองเนาะบอกแล้วเนาะชีวิตเรามันสั้นเนาะอย่าเอาไปอยู่กับความเครียดความทุกข์ให้มันมาก อย่าให้รู้นะว่าแอบโยกตาม นะมุมนี้นะคะไม่ค่อยมีใครเห็นทิปเท่าไหร่หรอกเนาะ <laughs> อะไรอะเมื่อก่อนเนาะชอบทำหน้าเครียดมันก็จะกลายเป็นคนที่แบบโอ้โหเหมือนโตเกินอายุเนาะ โตเกินอายุเวลาใครเห็นเราเขาก็จะบอกแบบค่อนข้างที่จะอายุเยอะเนาะแต่พอในวันที่เราลองเปลี่ยนบทบาทดูบ้างเนาะยิ้มไปพูดไปสนุกสนานหัวเราะเฮฮาเขาก็จะรู้สึกว่าเราน่ะดูเด็กลงกว่าเดิม <laughs> นะไม่เชื่อลองทำดูบ่อยๆนะคะนะเราต้องแบบเขาเรียกอะไรอะบอกแล้วเนาะเอาไปอยู่กับความทุกข์เราก็ทุกข์วันนี้ลองลุกขึ้นมาสนุกสนานเบิกบานเฮฮาคิดให้น้อย โอเคพอแล้วเนาะ2เพลงพอแล้ว แบบว่าเราเปิดแบบ non stop เนาะไม่อย่างนั้นนะโยกกันอีกนาน <laughs> สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะณปัจจุบันนะคะ ต้องบอกก่อนเนาะว่าทิพย์เนี่ยเคยเป็นสาวโรงงานมาถึง 19 ปีนะคะก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมชายและวันนี้นะคะนำพาตัวเองนะคะขึ้นมาบนโลกออนไลน์มาเป็นนักการตลาดให้กับแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Crowd1 เพราะอะไรเพราะว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่ดีมีรายได้ที่หลั่งไหลเข้ามาในวันหนึ่งถ้าเราอายุเยอะขึ้นนั่นคือหนทางที่ทิพย์เริ่มปูให้กับตัวเองว่าเราจะทำอะไรให้กับตัวเองที่หันมาเลือกงานด้านออนไลน์ เพราะอะไร เพราะออนไลน์ตอนนี้นะคะ มันเป็นเทรนด์ของโลกมันเป็นเทรนด์ของโลกค่ะ ทิพย์กำลังเลือกเครื่องมือที่จะทำให้ตัวเองสามารถอยู่ได้ในยุคนี้นะคะ สามารถให้ตัวเองอยู่ได้ในยุคนี้ เพราะตอนนี้ โรคภัยมา ทิปมีหน้าร้านต้องปิดร้านค่ะนะต้องปิดร้านพอเปิดร้านได้เป็นไงคะก็ลูกค้าน้อยลงรายได้ลดลงนั่นเลยทำให้ทิปเริ่มมองนะคะเริ่มเปิดมุมมองตัวเองแล้วพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ทั้งที่เป็นไหมไม่เป็นไม่เคยสัมผัสไม่เคยไลฟ์สดไม่เคยต้องมาอยู่หน้ากล้องแบบนี้แต่ในวันที่เราเลือกเครื่องมือให้กับตัวเองทิปเลือกเครื่องมือที่มันอยู่ในยุคอยู่ในสมัยและเราก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองก็ทำได้เพราะอะไรเพราะออนไลน์นะคะทำอยู่บนมือถือเพียงเครื่องเดียวนะ work from home ทำอยู่กับบ้านได้และควบคู่กับอาชีพของทิปได้เอามีลูกค้ามาทิปก็ตัดไม่มีเอาทิปก็พาตัวเองเข้ามาในออนไลน์เห็นไหมคะว่ามันอยู่แค่ว่าวันนี้คุณมองเห็นโอกาสไหมถ้าคุณมองเห็นคุณก็ลองเข้ามาเรียนรู้ดูนะคะบอกแล้วว่ามันเป็นธุรกิจแห่งยุคและออนไลน์จะอยู่กับอีกเราอีกยาวนานมากๆเพราะโลกมันพัฒนาไปแล้วเงินเขากระโดดเนาะกระโดดจากที่แบบอยู่ปัจจุบันที่มีตามหน้าร้านขึ้นมาบนโลกออนไลน์หลายๆคนที่มองเห็นลู่ทางจับทางก่อนเขาก็คือคนที่ประสบความสำเร็จนำหน้าเราไปก่อนแต่วันนี้ถามว่าเรายังทันไหมยังทันค่ะนะตอนนี้ยังทันอยู่แต่ถ้าผ่านจากนี้ไปอีก5ปีอาจจะไม่ทันแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ทันแบบเฮ้ยงั้นคนทำมาที่หลังไม่มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จหรอมีค่ะแต่การแข่งขันมันจะเยอะมากขึ้น แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะมันยังแบบเขาเรียกอะไรมันยังแบบว่าไม่ได้เกินการมากจนเกินไปแต่ถ้าเกิดจากนี้อีก5ปีนะคะมันอาจจะสร้างตัวตนได้ยากมากกว่าตอนนี้เพราะอะไรคะเพราะตอนนี้ทุกคนเพิ่งเริ่มเขาเรียกอะไรเข้าแบบโดนวิกฤตอะเนาะโดนวิกฤตโดนโควิดมาทุกคนก็เลยพาตัวเองเข้ามาในออนไลน์ทีนี้มันก็ยังมีคนอยู่คน2กลุ่มคือคนเห็นกับคนยังไม่เห็นคนยังไม่เห็นเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่คนกลุ่มที่เห็นเขาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงการเป็นมาเป็นไปของโลกว่าเฮ้ยมันก้าวกระโดดเฮ้ยมันเป็นเข้าสู่ยุคดิจิตอลแล้วนะเขาก็จะเริ่มมองเห็นโอกาสแล้วก็พาตัวเองเข้ามา ใครที่ยังไม่เห็นอันนั้นเราปล่อยเขาไปแต่วันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นแล้วเราจงพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้แล้วมาศึกษาเกี่ยวกับในโลกออนไลน์แล้วออนไลน์มันมีทั้งขายของนะขายของขายสินค้าหรือว่าเป็นที่เป็นแพลตฟอร์มแบบที่ทิปกำลังทำอยู่คุณชอบแบบไหนคุณเลือกเอาเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าอย่างทิปเนาะเราเนี่ยไม่ค่อยถนัดในการขายสินค้าสวัสดีค่ะโค้ชยูพินสวัสดีเจ้า <laughs> นะ นะก็คือทิปอ่ะไม่ได้เก่งเนาะไม่ได้เก่งไม่ได้ชำนาญนะสวัสดีค่ะพี่โยนนะเราไม่ได้เก่งไม่ได้ชำนาญเรื่องการขายสินค้าแต่วันนี้เราเล็งไปที่เป็นออนไลน์นะเราเล็งไปที่เป็นออนไลน์ มาทันแล้ววันนี้นะ พอเราเล็งไปที่ออนไลน์ปุ๊บทิปเริ่มเลือกไงเพราะอะไรบอกแล้วว่าขายสินค้าไม่เก่งเนาะแล้วมันมีแบบขายกับไม่ขายเอาทิปก็ต้องเลือกแบบไม่ขายถูกไหมที่เป็นแพลตฟอร์มทุกวันนี้แพลตฟอร์มอ่ะบางคนบอกว่าไม่รู้จักเอ้านี่ไงคุณเจอทิปคุณก็เจอทิปในแพลตฟอร์มของ Facebook ไง นะแพลตฟอร์มคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกมือถือที่เราเล่นกันอยู่มันเรียกว่าแพลตฟอร์มทั้งหมดแต่เราเล่นกันส่วนใหญ่เป็นไงคะเราเล่นเพื่ออะไรอ่ะบางอย่าง YouTube ดูหนังฟังเพลงแต่บางคนที่เขาเห็นโอกาสเขาก็หารายได้ใน YouTube จริงป่ะอ้าว Facebook บางคนเห็นช่องทางเขาก็เอาสินค้าเอาผลิตภัณฑ์หรือว่าธุรกิจอาชีพอะไรของเขาเนี่ยที่สามารถหารายได้บนโลกออนไลน์ได้เขาก็เอาขึ้นมาบน Facebook ไงแล้ววันนี้ล่ะคะเราเป็นคนหนึ่งที่เล่นสื่อโซเชียลแบบนี้กันทั้งหมดเลยแล้วคุณเคยคิดไหมว่าคุณจะสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มบ้างเนี่ยแหละมันเป็นเพราะเหตุผลพวกนี้เนาะ <coughs> มันเลยทำให้ทิพย์เนี่ย เริ่มพาตัวเองเข้ามาเนาะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับแพลตฟอร์มในเมื่อวันนี้เราใช้แพลตฟอร์มกันอยู่แล้วสั่งอาหารจองตั๋วเครื่องบินจองที่พักต่างๆล้วนใช้แพลตฟอร์มทั้งสิ้นแล้วทำไมวันนี้เราไม่คิดที่จะดึงรายได้เข้ากระเป๋าบ้าง ใช่ค่ะนะบอกแล้ววันนี้คุณจัดตัวเองอยู่กลุ่มไหน ยังมองไม่เห็นหรือเห็นแล้วแต่ทิพย์เชื่อว่าใครก็ตามที่เข้ามาเจอทิพย์วันนี้คุณคือคนที่เห็นแล้วอยู่ในกลุ่มที่เห็นแล้วแต่เพราะฉะนั้นเลือกเอาค่ะว่าคุณชอบออนไลน์แบบไหนอ้าวชอบขายสนุกกับการขายอ้าวคุณทำค่ะขออย่างเดียวแค่ให้มันเป็นออนไลน์ออนไลน์มันมีข้อดีคือมันไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีลูกน้องไม่ต้องมีลูกจ้างไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเพิ่มไม่ต้องเช่าที่ไม่ต้องเช่าโกดังไม่ต้องเช่าร้านอะไรทั้งนั้น จริงไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานทั่วไปเป็นไงคุณต้องมีสำนักงานคุณต้องจ้างลูกน้องทำบัญชี นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ในโลกออนไลน์สามารถมีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถลุกขึ้นมาทำได้และที่สำคัญคือมันมีสื่อหลายช่องมากซึ่งมันอยู่ในมือของคุณ เติมเน็ตเล่นอยู่แล้วแต่วันนี้เราลองเอาสิ่งเหล่านี้มาสร้างรายได้นั่นต่างหากคือคุณมองเห็นโอกาสนะแล้ววันนี้เนาะบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มยังไงนะวันนี้ทิพย์มีโรงเรียน BMT เอามานำเสนอเราต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรคะเพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งนะ ไม่ได้อยู่ในสายงานแต่ทิพย์เข้าไปเรียนรู้ด้วยเข้าไปฝึกทักษะในการแบ่งปันในการเป็นผู้นำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้นให้เรารู้จักออกมาแบ่งปันเริ่มจากพื้นฐานพวกเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับพวกการตัดแต่งรูปก็มีตัดต่อวิดีโอก็มีแล้วแต่ว่าวันนี้คุณนั่นแหละอยากจะได้โอกาสนี้จริงๆไหมใช่ค่ะออนไลน์คือทางรอดแล้วนะคะตอนนี้ไม่ใช่ทางเลือกนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะบางคนน่ะยอมเสียเงินน่ะหลายหมื่นหลายแสนเพื่อไปหาคอร์สโรงเรียนนะโรงเรียนเกี่ยวกับออนไลน์แต่บางคนเรียนมาแล้วก็ยังไม่ได้เกิดผลสำเร็จวันนี้ลองดูนะคะว่าลองเข้ามาเรียนฟรีๆไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เพศไหนนะคะทำอาชีพอะไรอยู่หรือมีออนไลน์เป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยังเติบโตได้ไม่เท่าที่ควรคุณสามารถเข้ามาฝึกฝนในโรงเรียน BMT ของเราได้เปิดฟรีนะคะเข้าได้ทุกคน การันตีค่ะไม่มีเสียเงินย้อนหลังแน่ๆเพราะที่เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปฝังตัวนะคะต้องบอกก่อนว่าเข้าไปฝังตัวแล้วเรียนอยู่กับเขาแบบฟรีๆนะคะมีโค้ชครูพี่เลี้ยงที่จะคอยดูคุณให้นะคอยดูเขาเรียกอะไรคอยฝึกฝนทักษะให้นะแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยคุณมีการพัฒนาบางคนบอกพูดไม่เก่งคุณเชื่อเลยว่าคุณเข้ามาในนี้คุณจะเป็นคนพูดเก่งนะคุณจะเป็นคนพูดเก่งพูดรู้เรื่องนะลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้องจะไม่วกวนแต่แค่วันนี้คุณต้องมีสนามฝึกให้กับตัวเองก่อนนะคะบางคนเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนคุณยังไม่มีโอกาสได้พูดเลยเพราะอะไรคะไปเรียนอย่างเดียวไปฟังเขาอย่างเดียวจริงไหมแต่ที่นี่นะคะคุณไม่ต้องเสียสักบาทแต่จะเป็นเวทีให้คุณเอามาฝึกตัวเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ออนไลน์นะคะมันคือทางรอดแล้วมันไม่ใช่ทางเลือกถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเปิดกระเป๋านะคะรับรายได้อีกหนึ่งช่องทางควบคู่กับงานที่คุณทำอยู่นะคะคุณลองเข้ามาเรียนรู้เพราะอะไรเพราะตอนนี้คนที่มีรายได้ด้านเดียวอย่างทิพย์นะทิพย์ทำงานมีรายได้ด้านเดียวมาตลอดพอในวันที่เราเจอเกิดวิกฤตเข้ามาเนาะมันเจอเนี่ยโรคภัยมันเข้ามามันมีผลกระทบกับชีวิตเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้เราจะต้องเขาเรียกอะไรต้องหาทางไหลของเงินเพิ่มโดยที่มันไม่กระทบงานที่เราทำอยู่เพราะออนไลน์มันไม่ได้ให้คุณมานั่งทำงานต้องมานั่งตอกบัตรต้องมานั่งสแกนนิ้วนะแต่คุณสามารถแบ่งเวลาเอาเวลาที่คุณว่าง มาศึกษาเรียนรู้และลงมือทำมัน แล้วคุณจะเห็นว่าแล้วลองเปรียบเทียบเนาะว่าทำไปสักระยะหนึ่งงานที่ทำอยู่ กับที่คุณทำออนไลน์ มันเป็นยังไงหลายๆคนพอเริ่มเขาเรียกอะไรพอเริ่มเดินเข้าไป เริ่มแบบ เติบโตมากขึ้น บางคนอะ หันมาทำออนไลน์เต็มตัวเลยก็มีหรือบางคนก็ยังคงทำควบคู่อยู่ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดมันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณมีความสุขที่จะทำนะเพราะฉะนั้นเนาะทิปนึงอยากเอามาแบ่งปันกันเพราะทิปไปได้ฟรีมาเหมือนกันทิปก็เลยอยากเอามาบอกต่อสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาในโลกออนไลน์วันนี้เนาะไม่เก่งทำไม่เป็นไม่มีประสบการณ์ไม่เกี่ยวค่ะวันนี้มีสถานที่มีสนามมีเวทีให้คุณฝึกซ้อมและเรียนรู้มากพอนะคะวันนั้นฉะนั้นวันนี้เข้ามานะคะ <laughs> เข้ามานะเอาแล้ววันนี้ทิปมีอะไรมาแบ่งปันกันเมื่อเช้านี้ ทิปได้มีโอกาสเนาะไปเจอคือนั่งฟังคลิปอะเพราะว่าอะไรอะเราจะหาเวลาบางครั้งฟังคลิปที่แบบปรับความคิด mindset ของเราให้ไปในเชิงบวกเนาะแล้วเมื่อเช้านี้ไปเจอคำหนึ่งคำมานะคะที่ทิปขึ้นหัวข้อไว้เลยว่าอย่าเดินตามทางใครถ้าสิ่งนั้นไม่ใช่ความฝันของคุณ เพราะหลายๆคนนะคะเวลาไปเจอคนสำเร็จเฮ้ยคนนั้นเก่งจังเลยคนนี้อย่างงี้งั้นอ่ะอยากจะตามเขา และก็คิดว่าตัวเองจะสำเร็จตามเขาบ้าง แต่พอทำไปสักพักหนึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้มีความสุขในการทำ อย่างเงี้ยเนี่ยแหละคือคุณน่ะกำลังเดินตามทางเส้นทางของคนอื่นที่ไม่ใช่ความฝันแต่ถ้าสิ่งนั้นที่คุณเจอนะมันคือความฝันของคุณนั่นคือเหมือนคุณเจอไอดอลของตัวเองอะนะคุณจงไปเรียนรู้ไปศึกษาไปลงมือทำให้เหมือนเขาแล้วคุณก็เดินตามทางนั้นไปเลยมันจะยิ่งทำให้คุณเหมือนคนติดจรวด ใช่ค่ะนะแต่บางคน เห็นคนนี้ทำแล้วได้เงินเยอะอยากทำบ้าง นะอยากทำบ้าง มันแค่ความอยากค่ะแต่มันไม่ใช่ความฝันของคุณเมื่อมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเวลาคุณเรียนน่ะคุณก็จะไม่สนใจนะคุณก็จะแบบไปแบบกระท่อนกระแท่นทำก็เหมือนกันทำบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างอยู่อย่างนี้สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เลิกไปเพราะอะไรคะเพราะคุณไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนเขาไงแต่คนที่เขารักสิ่งที่เป็นความฝันของเขาเขาจะทุ่มเททั้งการเรียนรู้ใช่ไหมทั้งการลงมือทำเขาจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่ะเขาจะอยู่กับสิ่งนั้นเขาจะไม่บ่นเขาจะไม่งองแงเขาจะไม่ขี้เกียจเขาจะไม่มีข้ออ้างแต่เขาจะยังคงมุ่งมั่นทำในสิ่งนั้นอยู่แต่ถ้าสิ่งนั้นเนาะสวัสดีค่ะนะ <laughs> นะสวัสดีค่ะทุกๆคนเลยที่เข้ามานะเอาบางครั้งทิปอาจจะอ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะเพราะฉะนั้นเนาะถ้ามันคือความฝันนะถ้าคือความฝันนะแล้วเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเขาคือต้นแบบให้เราได้นะคะพาตัวเองเข้าไปเรียนเลยค่ะนะพาตัวเองเข้าไปคุกคีอยู่กับเขาการคุกคีไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณต้องมาอยู่บ้านเดียวเขาไม่ใช่ไปตามติดดูเขาซิว่าวันวันหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรเขาโพสอะไรอ่ะเพราะคนกลุ่มนี้แน่นอนค่ะว่าเขาจะออกมาแบ่งปันคุณเขาจะไม่ห่วงวิชาและยิ่งมาในโลกออนไลน์นะคะเขาต้องรู้จักการให้ถ้าไม่ให้จะไม่มีผลดีๆตอบกลับมานะเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งห่วงยิ่งหดเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เขาจะไม่ห่วงวิชาคุณอยู่แค่ว่าวันนี้คุณเองนั่นแหละพาตัวเองไปเรียนรู้กับเขาไหมถ้าเรารู้ว่าเราเจอแล้วนะคะลุยให้เต็มที่ถ้าสิ่งนั้นมันคือความฝันแต่ถ้ามันไม่ใช่แต่ถ้ามันไม่ใช่บางครั้งอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองอีกไงว่าเนี่ยที่เราเจอเนี่ย ถ้าคุณจะทำอ่ะคุณด้วยเหตุผลอะไรนะคุณด้วยเหตุผลอะไรอย่างทิปอย่างเมื่อก่อนอะถามว่าออนไลน์มันคือสิ่งที่แบบว่าชอบไหมความฝันไหมใช่หรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่นะเพราะเราไม่เคยสัมผัสกับงานอาชีพนี้แต่ทิปดูที่เหตุผล ดูเขาเรียกอะไรให้คำตอบตัวเองว่าวันนี้ที่เลือกเข้ามาทำเพราะอะไร และทำไมต้องเป็นออนไลน์นั่นคือสิ่งที่ทิปให้เหตุผลและตอบตัวเอง อะไรนะ <laughs> อะไรเนี่ยภาษาอะไรคะคุณพี่ <laughs> นะถ้าเป็นภาษาเหนือช่วยแปลไทยเป็นไทยให้ทิพย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนาะ <laughs> นะ เราต้องให้เหตุผลให้ได้ว่าวันนี้สิ่งที่เราเลือกนะเราเลือกเพราะอะไรและทิพย์บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันสามารถทำได้นะทิพย์จะไม่มัวมานั่งบอกว่าเฮ้ยทิพย์มึงไม่เก่งทิพย์มึงจบมาแค่ม.6 เองเฮ้ยทิพย์มึงเป็นแค่แบบเด็กบ้านนอกอย่างเงี้ยจะสามารถทำได้เหรอไม่สิ่งเหล่านี้ทิพย์จะไม่ให้พูดกับตัวเองเลยเพราะอะไรคะเพราะทิพย์ชอบบอกตัวเองว่าฉันไม่รู้ว่าอาชีพไหนจะถูกจริตกับฉันอะไรที่ฉันเจอนะอะไรที่มันเข้ามาฉันจะคว้าทำให้หมดเลยเพราะถ้ามันถูกจริตขึ้นมาเมื่อไหร่เป็นไงคะรวยเปียงปังได้นั่นคือสิ่งที่เราบอกตัวเองและจะไม่มาพูดย้อนหลังว่ารู้อย่างนี้ลองทำตั้งนานแล้วไม่ ทุกๆ ครั้งหรือทุกๆ สิ่งที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วมันล้มเหลว นั่นไม่ใช่ว่าคุณล้มเหลว แต่คุณจะได้ประสบการณ์บางอย่างอ้าวอย่างน้อยมันทำให้ทิปปรับ mind เขาเรียกอะไรนะปรับ mindset ตัวเองไปในเชิงบวก และทำให้คนเลิกเป็นคนที่ชอบมองหาโอกาสให้กับตัวเองเสมอ เวลามีอะไรเข้ามาเนาะเราจะรู้สึกว่าฉันจะไม่ยอมให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไป นั่นคือสิ่งที่เราได้จากการที่เราลงมือทำและทำมาจากหลาย ๆ งาน งานทุกงานมันให้ประโยชน์กับเรา แต่คนส่วนใหญ่ชอบบ่นนะไอ้นู้นอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้นอยากได้เงินไหมอยากได้ แต่ให้ทำไหมไม่ทำไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากทำอะไรเพิ่ม นั่นคือมันสวนทางกันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจงดูซิว่าสิ่งที่เราเจอหรือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมันคือความฝันของคุณจริงๆไหมหรือว่าสิ่งนั้นมันจะพาคุณไปหาความฝันของคุณได้จริงหรือเปล่านะคุณจงเลือกคือคุณเรียกอะไรให้เหตุผลคุณจงหาเหตุผลที่มาตอกย้ำกับสิ่งที่คุณเลือกให้ได้ อย่าไปเดินตามใครเพราะเห็นแค่ว่าเฮ้ยเขาทำแล้วได้เงิน เราต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เขาทำเขาทำอะไรบ้างนะเขาทุ่มเททำอะไรบ้างในสิ่งนั้นเขาจึงได้รับในสิ่งนั้น แต่ถ้าวันนี้เรายังทำไม่ได้เขาแน่นอนค่ะนะเรายังทำได้ไม่เท่าเขาอะแน่นอนเราจะไม่ได้สิ่งนั้น แต่ทีเนี้ยแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะ คนเราอ่ะมันมีการเรียนรู้และพัฒนาได้ เราต้องหันกลับมาดูเราด้วยว่าวันนี้เราอ่ะเรียนรู้และพัฒนาเหมือนกับเขาไหมที่จะเดินตามเขาเนี่ยเราอ่ะ ลงมือทำมากพอหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะความฝันนะมันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าเราจะแบบเป็นคนฝันใหญ่ฝันเวอร์วังอลังการ เพราะยังไงคะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ฝัน และความฝันมันจะเป็นตัวผลักดันให้เราเนี่ยเดินไปหาสิ่งที่เราต้องการจริงๆ คนที่ไม่มีฝันน่ะมันก็เหมือนคนที่ตายไปแล้ว จริงไหม คือไม่คิดอะไรเลย ไม่ฝันอะไรเลยวันๆปล่อยชีวิต ไปวันๆหมดไปวันๆก็ไม่คิดที่จะทำอะไรให้กับตัวเอง แต่คนที่มีความฝัน เขาจะมุ่งมั่นนะหาหนทาง หาต้นแบบนะ หาความรู้ที่จะมาสนับสนุนเขาให้ไปหาความฝันนั้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ความฝันของเรานะ ยึดให้มั่น <laughs> ยึดให้มั่น สวัสดีค่ะน้องบุตรนะ ยึดความฝันของเราให้มั่นไว้ แล้วก็หาหนทางที่จะไปถึงให้ได้นะ ฝันนั้นต้องเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะนะ อย่าไปลอกเลียนแบบใครนะ เพราะถ้าเราเลียนแบบเขาเมื่อไหร่ เราจะไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันได้ เราจะกลายเป็นคนที่เขาเรียกอะไรพอถึงกลางทางเจออุปสรรค เจออุปสรรค เจอความยากลำบากอ้าวเจอผู้คนหรือเหตุการณ์อะไรที่เข้ามากระทบปุ๊บ เราจะหยุดทันที เราจะหยุดเพราะอะไรคะ เพราะเราจะไม่มีความสุขในการทำและ เราจะไม่ฟันฝ่าเราจะไม่ปรับปรุงแก้ไข เราจะแบบเขาเรียกอะไรไม่หาว่าเฮ้ยต้นตอมันเกิดจากอะไร เราต้องแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรได้ เราจะล้มเลิกเลยเพราะอะไรคะเพราะสิ่งนั้นมันไม่ใช่ความฝันของเราไง แต่เราแค่อยากจะได้ผลลัพธ์เฉยๆฉะนั้นวันนี้ลองสำรวจตัวเองนะคะว่าสิ่งที่คุณเลือกทำอยู่นี้มันคือความฝันจริงๆไหมเพราะถ้ามันไม่ใช่ความฝันบางครั้งมันอาจจะทำให้เราเสียเวลา นะมันอาจจะทำให้เราเสียเวลาไปแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเอาไปทำกับสิ่งที่มันไม่ใช่อยู่แต่ถ้าสิ่งนั้นมันใช่นะคะคุณใส่เกียร์ให้เต็มร้อยเลยใส่เกียร์ให้เต็มร้อยเลยนะคะไม่ต้องสนถ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณต้องการต่อให้มีใครมาพูดไม่ดีมาพูดไม่ดีพูดดูถูกคุณหรือพูดอะไรก็แต่ให้คุณหมดกำลังใจนะคะ บอกเลยว่าสิ่งนี้จะไม่มีผลกับคุณเลยถ้าสิ่งนั้นมันคือความฝันของคุณจริงๆนะคะโอเคนะอันนี้เป็นสิ่งดีๆนะคะที่ทิพย์ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันเนาะเอามันอาจจะไม่ใช่แบบเรื่องแปลกใหม่อะไรเนาะแต่ว่าไปได้ยินได้ฟังมาแล้วเลยมีความรู้สึกว่าใช่หลายคนนะคะหลงลืมบางอย่างว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำเนี้ยมันต้องการจริงๆไหมเนาะเราฟังแล้วรู้สึกว่าใช่วันนี้หลายๆคนอ่ะยังเดินเขาเรียกกันนะเดินตามคนอื่นเพราะแค่หวังผลเฉยๆมันเลยทำให้เส้นทางในการทำไม่ได้มีความสุขแต่ถ้าวันนี้สิ่งนั้นที่เราต้องการจริงๆเนาะไม่ว่าจะเกิดอะไรเนาะเราจะฟันฝ่ามันไปได้นะแล้วเราจะทำมันให้ถึงแบบ ถึงเขาเรียกจุดหมายปลายทาง แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องบอกตัวเองไว้เลยนะคะอย่าบอกว่าตัวเองไม่เก่งอย่าบอกว่าตัวเองทำไม่ได้อย่าบอกว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้การที่เราเกิดมาได้เราคือหนึ่งเดียวของโลกใบนี้เราคือคนเก่งที่สุดแล้วเราถึงได้มีโอกาสเกิดมาเป็นคนในทุกวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนาะทุกอย่างเรียนรู้ได้นะอย่าบอกว่าตัวเองไม่เก่งเด็ดขาดนะคะใส่คำพูดดีๆเติมพลังให้กับตัวเองทุกวันนะพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้สิ่งนั้นลงมือทำสิ่งนั้นบ่อยๆแล้วมันจะเกิดความเคยชินเกิดความคล่องแล้วคุณจะรู้ว่าก็แค่นี้เองนี่หว่าฉันก็ทำได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะทิพย์ไปแล้วแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะกลับมาเจอกับเพื่อนๆใหม่พร้อมรอยยิ้ม <laughs> วันนี้สวัสดีค่ะ